สวัสดีค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ฟ้าใช้พลังงานไพ่นะคะทำนายดวงความรักนะคะ ชาวโสดสถานะไม่ชัดเจนคนมีคู่มีครอบครัวนะคะ ว่าในช่วงเดือนกรกฎาคม 2564 เนี่ยพลังงานของคุณเป็นในรูปแบบใดนะคะ ก็ถ้าหากว่าเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ แต่ถ้าตรงกับท่านใดท่านก็ลองปรับสมดุลกับของท่านดูนะคะ ค่ะบางพลังงานเนาะเนี่ย คุณได้Five of Cups นะคะ ชาวโสด คุณได้ Four of Swords เป็นไปได้มากเป็นไปได้ว่าคุณเนี่ยนะมีอารมณ์พลังงานความรักที่แบบ เหมือนกับว่ายังลืมรักครั้งเก่าไม่ได้ก็มีด้วยนะคะ แล้วก็เหมือนพักหยุดพักกับความสัมพันธ์นั้นมา เพราะว่าคุณได้พลังงานThe High Priestess เหมือนกับเพิ่งจบหยุดพัก นะเลิกความรู้สึกความสัมพันธ์ที่เป็นพนักการที่เหมือนกับว่า รักเราสองสามคนอย่างนี้ก็มีนะคะ เป็นความรักที่ไม่สมหวังเนาะเนี่ยเพราะว่าเป็นพลังงานในรูปแบบนี้เนาะ The High Priestess แบบคุณจะมีดวงความรักที่เหมือนกับว่าที่ผ่านมาเนี่ย นะยังไม่ค่อยเจอความรักที่ใช่สำหรับคุณสักที แล้วก็มีพลังงานเดิมๆที่ทำให้คุณเนี่ยคิดวนลูปอยู่นั่นน่ะเหมือนกับว่านึกถึงแต่ความรักครั้งเก่าเหมือนยังลืมไม่ได้กับความเจ็บปวดนั้นๆ พลังงานไพ่ก็แนะนำนะคะ เหมือนกับว่าให้คุณปล่อยวางเรื่องนั้นไปนะคะ ถ้าความรักนั้นเนี่ยไม่ดียังไงก็เก็บไว้เป็นประสบการณ์ไว้เบื้องหลังนะคะ เพราะว่าคุณก็เปิดโอกาสให้กับตัวคุณเองนะ พลังงานความรักที่ดีมีอยู่แน่นอนฟ้าก็เชื่อแบบนั้นนะคะ พลังงานคุณได้The Hierophant เป็นไปได้ว่าบางท่านบางพลังงานบางเกสตาเนี่ยคุณขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันเลยทีเดียวนะคะ ชาวกรกฎเหมือนกับว่าให้เจอพบรักที่ดีๆกับเขาสักทีอะไรอย่างเงี้ยเนาะให้เจอรักที่มั่นคงนะ แต่บางพลังงานชาวโสดก็เป็นแบบนี้นะ <laughs> เนี่ย The Empress นะคะ อยู่สวยๆหล่อๆนะ แบบว่าไม่มีไม่เจอก็ไม่เป็นไร แต่บางพลังงานก็ขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันเลยทีเดียว มีหลายพลังงานชาวโสดนะที่อยากจะมีความรักดีๆ แล้วบางพลังงานชาวโสดก็คิดว่าถ้าฉันไม่มีความรักฉันก็อยู่กับครอบครัวไปก่อนรอคอยความรักไปก่อนก็ได้แบบเนี่ยสวยๆหล่อๆไม่ต้องคิดมากอะไร แต่ถ้ามีความรักเข้ามาคุณก็คิดว่าเดี๋ยวคุณก็ลองเรียนรู้ดูศึกษาดูนะ มีอารมณ์พลังงานชาวโสดหลายรูปแบบเลยนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎานี้เนาะ แต่พลังงานจะเกิดขึ้นกับคุณไม่ว่าคุณจะเปิดโอกาสให้กับตัวเองหรือไม่เปิดก็ตามแต่นะคะ ชาวโสด ทุกพลังงานเลยชาวโสดกรกฎเนาะช่วงเดือนกรกฎาคม 2564 คุณได้ Ten of Cups คุณมีโอกาสที่จะพบรักถูกอกถูกใจคุณเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเหมือนกับหมายถึงว่าเนื้อคู่กันเลยทีเดียวก็นะก็คำว่าเนื้อคู่ก็มีหลายรูปแบบ ถ้าพบพันกันแล้วเนี่ยคุณก็จะเข้าใจได้เองว่าใช่หรือไม่ใช่นะคะ ก็เรียนรู้ศึกษา ดูใจกันไปนะคะ แต่ว่าจะคบกันได้นานมากน้อยเพียงใดเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับบุญทับกรรมแต่งถึงแม้ว่าจะเป็นเนื้อคู่หรือ คู่อดีตชาติหรืออะไรก็ตามแต่ก็จะมีระยะเวลาของเขานะนี่ฟ้าก็เชื่อในเรื่องชาติภพด้วยเหมือนกัน แต่พลังงานทุกพลังงานเลยนะคะ ยังไงก็ฟ้าขอเป็นกำลังใจให้กับชาวโสดที่เป็นในรูปแบบนี้นะคะ ยังไงก็ลืมเรื่องความรักเรื่องนั้นไว้เป็นประสบการณ์เบื้องหลังนะคะ เพื่อที่จะไม่เกิดขึ้นอีก แต่พลังงานชาวโสดที่แบบเหมือนสวยหล่อแบบอยู่กับครอบครัวก็ได้รอความรักก็ได้นี่ก็ดีอยู่แล้วนะคะพลังงานบวก สรุปให้เลยคุณจะเจอความรักดีๆ อย่างแน่นอนขอให้คุณเปิดโอกาสให้กับตัวคุณเองในช่วงเดือนกรกฎาคม 2564 นะคะ และท่านที่ขอพรก็พรนั้นจะให้ผลกับคุณนะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ฟ้าดึงจากไพ่ทอเรียสนะคะ ลักษณะสีผิวรูปร่างเนอะมีทุกคลิปนะคะ อย่าไป take serious นะ แต่ถ้าตรงโดนใจก็นะ ลักษณะแบบผิวสองสีบางนะคะ ลักษณะแบบขาวบางนะคะ ลักษณะแบบขาวอวบนะคะ คุณก็ดูเอานะคะว่าคนเราก็ชอบไม่เหมือนกันใช่ไหมนะคะ เป็น guideline นะคะ ลักษณะเพิ่มเติม ลักษณะใช้เพิ่มเติมฟ้าดึงจาก Love Tarot นะคะ คุณได้แบบลักษณะแบบ The Emperor นะคะ ก็เขาหรือเธอคนนั้นจะดูแบบดูมีอำนาจดูภูมิฐานดูเป็นผู้ใหญ่หน่อยนะคะ ลักษณะแบบ Queen of Wands ก็จะดูแบบชอบทำงานนะทำงานเก่งบุคลิกดูดีนะคะเขาหรือเธอคนนั้นเนี่ยเมื่อคุณเห็นเนี่ยคุณก็จะดูแบบโอ้ถูกตาต้องใจกันเลยทีเดียวนะคะ ลักษณะแบบ Page of Swords นะคะ ก็จะอายุน้อยกว่าคุณนะคะ แล้วก็จะเป็นคนพูดตรงชัดเจน จะอารมณ์ร้อนนิดๆนะคะ คุณก็ดูเอานะคะ เพราะคนเราก็ชอบไม่เหมือนกันใช่ไหมล่ะคะ สำหรับท่านที่เพิ่งเริ่มต้นคบกันเดือน 2 เดือนนะคะ ชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนกรกฎาคม 2564 นะคะ คุณมีพลังงาน Queen of Cups แล้วก็คุณได้Queen of Pentacles นะคะ คุณมี ความรักความสัมพันธ์เนี่ย ท่านที่เพิ่งเริ่มต้นคบกันเดือน 2 เดือนนะคะ เหมือนกับว่า ทั้งคุณและเขาเนี่ยมีความเข้าอกเข้าใจกันดีนะคะ ในเรื่องของการเริ่มต้นคบกันเนอะนี่เขาบอกก่อนว่าพลังงานเขาหรือเธอคนนั้นของคุณและตัวคุณเองเนี่ยมีความคิดคล้ายๆ กันว่าอยากให้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไปเรียนรู้ทำความเข้าใจกันไปนะและคุณกับและคุณน่ะคุณตัวคุณเองก็คิดว่าอยากให้ความรักครั้งนี้จับต้องได้ไม่เป็นความรักที่ฉาบฉวยนะคะ อยากจะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆ และตัวเขาหรือเธอคนนั้นที่คุณคบคุยอยู่เขาก็คิดแบบนั้นเช่นกันนะคะ และท่านที่คบกัน 6-7 เดือนจะปีเนาะพลังงานคุณได้ Six of Swords นะคะ คุณได้Nine of Cups นะคะ แล้วคุณก็ได้Ten of Wands <laughs> เป็นพลังงานที่พวกคุณนะคบกัน 6-7 เดือนจะปีนะ เหมือนกับว่า ไม่คุณก็เขานะไว้เวอร์ซ่ากลับกันได้นะชอบให้แบบว่าเหมือนเอาใจใส่กันนะถึงแม้ว่าบางช่วงห่วงเวลาที่คบกันมาระยะเวลาหนึ่งแล้วเนี่ยอาจจะมี ระหว่างที่คบกันอาจจะมีปัญหาไม่ค่อยเข้าใจกันบ้างบางประการอาจจะมี เรื่องการเดินทางไปมาหากันแบบว่าไม่ค่อยได้พบกัน มากน้อยเท่าที่ควรเพราะว่ามีเรื่องของงานเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องซะส่วนใหญ่เนาะทำให้คุณและเขาหรือเธอคนนั้นที่คบหาดูใจกันอยู่อ่ะก็จะมีอารมณ์แบบอยากให้ เหมือนเข้าต่างคนก็ต่างอยากให้เอาใจใส่ซึ่งกันและกันเนาะเป็นพลังงานที่เป็นในรูปแบบนี้นะคะและในช่วงเดือนกรกฎาคม 2564 เนี่ยคุณก็อยากจะทราบว่าความรักความสัมพันธ์คุณจะเป็นในรูปแบบใดก็จะเป็นการพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปได้แบบเรื่อยโดยไม่ติดขัดปัญหาใดๆนะคะแต่ว่าพวกคุณเนี่ยก็จะต้อง เนาะ คอยเอาอกเอาใจเอาใจใส่กันน่ะคนละครึ่งทางคุณถึงจะโอเคนะตัวตนของคุณเองชาวราศีกรกฎนะเพราะคุณเองคุณก็ไม่ได้ยอมว่าฉันจะต้องเอาใจคุณอย่างเดียวเขาก็ต้องเอาใจใส่คุณบ้างคุณจะเป็นรูปลักษณะพลังงานในรูปแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ใช่ค่ะเพราะว่าพลังงานเขาได้ The Strength เขามองคุณเป็นไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะที่เขารับชมรับฟังนะชาวราศีกรกฎเขามองคุณแบบว่าคุณมีเสน่ห์นะต่อเขามากเขาว่าชอบคุณมากแบบหลงไหล ในตัวตนของคุณมากเลยนะคะเนี่ยแล้วเขาก็อยากจะให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้พลังงานเขาได้ The Sun เขาอยากจะให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ แบบว่าเปิดเผยให้ทั้งครอบครัวคุณรู้และให้ครอบครัวเขารู้พูดง่ายๆว่าบางพลังงานเนี่ยอาจจะมีการคิดตัดสินใจพูดคุยกันแบบจับมือตกลงคบกันเป็นแฟนจริงจังก็มีนะคะก็พลังงานดีอย่างนี้ยังไงก็ขอให้เกิดขึ้นกับคุณนะคะแต่ว่าเนาะ ก็คนละครึ่งทางอะถูกแล้วนะคะยังไงชาวราศีกรกฎพลังงานความรักความสัมพันธ์เนี่ยก็ขอให้ดำเนินไปในรูปแบบนี้นะคะก็ขอให้มีความสุขนะคะขอให้สมหวังจะคบกันได้นานมากน้อยเพียงใดก็ขึ้นอยู่กับคุณทั้งสองคนแล้วก็บุญธรรมกรรมแต่งด้วยนะคะ คนมีคู่มีครอบครัวนะคะชาวราศีกรกฎนะคะในช่วงเดือนกรกฎาคม 2564 นะคะทิศทางความรักคุณเป็นในรูปแบบใดมาดูกันเลยนะคะ เนี่ยบางพลังงานเนอะ <laughs> คุณได้นะ Ace of Cups บอกก่อนนะคะถ้าครอบครัวท่านใดที่มีพลังงานด้านความรัก ดีอยู่แล้วขอให้ดียิ่งขึ้นไปนะคะแต่ถ้าพลังงานความรักครอบครัวท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วเป็นแบบนี้นะคะลักษณะแบบ Ace of Cups นะคะเนี่ยคุณปรับสมดุลอารมณ์น่าดูเลยเพราะเหมือนกับคุณไม่ค่อยมีความเข้าอกเข้าใจในคู่ของคุณนะเหมือนกับบางครั้งพอเจอปัญหาอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยได้คุยกันให้เข้าใจนะหันหลังให้กันบ้างเงียบใส่กันบ้างนะคะแต่ว่าในช่วงเดือนกรกฎาคม 2564 เนี่ยคุณจะปรับสมดุลด้านอารมณ์ทั้งคุณตัวคุณเองและคุณก็จะได้พูดคุยกับคู่ของคุณ นะคะ เพราะว่าพลังงานดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ ขอให้คุณปรับสมดุลนะคะเนี่ยเอาพลังงานลบๆออกไปนะคะเนี่ยชาวราศีกรกฎขอให้คุณทิ้งไว้เบื้องหลังนะคะ ความไม่เข้าใจกันที่แบบไม่ได้คุยกันแบบไม่ได้หันหน้าเข้าคุยกันคุณจะเข้ากลับเข้ามาพูดคุยกัน มาเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ที่ดี ให้กับคู่ครองคนรักในครอบครัวนะ คุณจะหันหน้าเข้าคุยกันเนี่ยไปในทิศทางเดียวกันสิ่งที่เป็นปัญหาไม่ว่าปัญหาใดก็ตามแต่ที่ทำให้คุณไม่เข้าอกเข้าใจกันและเนี่ยจืดจางกันหันหลังให้กันเนี่ย คุณจะพบพูดคุยกันนะพูดไปในทิศทางเดียวกัน เคลียร์ทุกปัญหาและจะทำให้คุณมีความสุขสมหวังในครอบครัวมากๆเลยในช่วงเดือนกรกฎาคม 2564 นะคะ ว้าว ต้นไลฟ์ไปดีนะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะเนี่ย แล้วบางท่านบางพลังงานบางเกณฑ์ชะตาเนี่ย คุณมีโอกาสที่จะตั้งบุตรนะ บางพลังงานบางดวงเท่านั้นนะคะ ท่านที่รอคอยข่าวข่าวเรื่องบุตรคุณมีโอกาสจะได้บุตรด้วยนะคะ ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ก็พลังงานไพ่ก็เปิดมาแล้วก็อยากให้ไพ่ดูเรานะคะ ถ้าเข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ลองปรับสมดุลดูนะคะ ยังไงความรักที่ดี มีความสุขในครอบครัวเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน ขอให้คุณปรับเปลี่ยนความคิดอารมณ์รักที่ไม่เข้าใจกันนะคะ เพราะยังไงความรักดีๆนะก็จะขับเคลื่อน ทุกพลังงานให้ไปในทางที่ดีฟ้าก็เชื่อความรักดีๆเนาะถ้าเรามีความรักมีครอบครัวที่ดีแล้วก็ขอให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ ยังไงช่วงนี้ก็ฝากรักษาสุขภาพนะคะ ก็ขอให้โชคดีทุกพลังงานเลยทั้งชาวโสดสถานะไม่ชัดเจนคนมีคู่มีครอบครัวขอให้สมหวังนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ